ใหม่ชุดเครื่องครัวชาร์ป Amethyst สวยหรูด้วยสีสันดุจอัญมณีสีม่วง
ได้เวลาความอร่อยกับชีวิตสุด Modern Living แล้วค่ะ วันนี้นะคะเอ request ฝ้ายไปค่ะว่าอยากจะได้เมนูที่มีรสชาติจัดจ้าน แต่ว่าดีต่อสุขภาพที่สำคัญอยากจะแบบทานอาหารแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย คิดออกไหมคะฝ้าย
โอ้โหคิดออกได้แล้วค่ะ นี่เราเตรียมส่วนผสมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำเป็น Chicken Spicy เสิร์ฟคู่กับ Ceasar Salad ค่ะ
ยุ่งยากไหมคะฝ้าย
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่มีเตาอบสี Amethyst เครื่องนี้นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันดีกว่าค่ะ
คือเราจะหมักไก่ก่อนใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย
ใส่หมดเลยเหรอ
ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปอบค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางเรียงบนตะแกรงได้เลยค่ะ
อันนี้คือไม่ต้องวอร์มเตาใช่ไหมคะฝ้าย
ไม่ต้องเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะอบได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 250 องศา เป็นเวลา 25 นาทีค่ะ นี่แล้วก็ใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ
อืม พูดถึงเห็นฟางกับฝ้ายใช้โต๊ะเครื่องนี้บ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าง่ายสะดวกดีนะคะ เพราะเตาอบสี Amethyst เครื่องนี้นะคะ มีระบบลมร้อนที่ช่วยกระจายความร้อนให้อาหารสุกทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยสีสันสวยงามน่ารับประทานด้วยค่ะ
อืม
ที่สำคัญนะคะ อุณหภูมิเนี่ยก็ปรับได้ตั้งแต่ 70 ถึง 250 องศาเซลเซียสเลยละค่ะ
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะสีสันสวยงามค่ะดูหรูหรายิ่งมีครบเซต4ชิ้นนะคะถือเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับครัวเราได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เหมาะกับคนที่ช่างเลือกอย่างเรานะคะ ที่จะต้องได้ทั้งของสวยและก็ของดีด้วยค่ะและระหว่างที่เรารอไก่อบนะคะ เรามาทำตัวน้ำสลัดกันดีกว่าค่ะ วิธีการทำนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำตาลทราย น้ำมะนาว เกลือ มัสตาร์ดเหลวแล้วก็พริกไทยนะคะ เข้าด้วยกันนะคะส่วนตัวไข่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาตีให้ฟูค่ะ ส่วนวิธีการดูควรจะเลือกใช้ไข่ไก่สดนะคะ สังเกตได้ถ้าเกิดเราตอกลงมาในจานแบนๆ ถ้าเกิดยิ่งนูนแปลว่ายิ่งสด เวลาตีเนี่ยจะได้ขึ้นฟูง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่เก่านะคะ ก็วิธีแก้เลยคือเรานำออกมาวางทิ้งไว้ให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปนะคะ หรือว่าใส่ตัวเกลือเนี่ยช่วยเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไป ตัวเกลือเนี่ยจะช่วยดูดความชื้นได้ จะทำให้เวลาเราตีจะฟูขึ้นค่ะ เปิดความเร็วสูงสุดเลยค่ะ ตอนที่เราเทน้ำมันลงไปนะคะ ก็ให้เททีละน้อยนะคะ ผสมจนข้นกันดีแล้วนะคะ แล้วก็นำไปผสมกับส่วนผสมที่เหลือนะคะ กับตัวกระเทียมสับนะคะ กับตัวมัสตาร์ดนะคะ แล้วก็จะมีแอนโชวีผสมทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ
นี่
นี่ก็คือ
จริงๆแล้วข้างบนนี่คือมัสตาร์ดเป็นเม็ดใช่ไหมคะจริงๆเราผสมเข้าไปด้วยแต่อันนี้มา
ใช่ค่ะเอามาโรย ได้
โรยข้างบนให้เห็น
เพื่อความสวยงาม ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่เอามาก่อน เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาการจัดจานของเราแล้วนะคะ
มาค่ะ
ส่วนตัวซีซ่าสลัดนะ โดยส่วนตัวฝ้ายชอบเอาไปคลุกก่อน มันจะได้รสมันจะได้ทั่วถึงกันเนาะ เลือกขนาดของผัก เอาที่ใกล้เคียงกันนะคะ
มีไว้ตรงกลางเนาะ
ค่ะ ตรงกลางสูงๆนูนๆ เสร็จแล้วเราจะตั้งอย่างนี้ไว้ เป็นข้างในก่อน
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าอยากได้สูตรนี้ค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.thaicity.co.th ค่ะ
และถ้าสนใจงาน DIY นะคะ การทำอาหารฟิวชั่น หรือว่าการตกแต่งอาหารบนจานแบบต่างๆ หรือสามารถเข้าไปพูดคุยกับฝ้ายในบล็อกค่ะ ที่ www.sharpvclub.com ค่ะ